สวัสดีครับผมมันพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ นี้ถึงที่ท่าอากาศยานย่างกุ้งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีป้ายโฆษณาต่างๆนะครับซัมซุงอะไรต่ออะไรแต่ที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ วุฒิศักดิ์คลีนิกนะครับวุฒิศักดิ์คลีนิก ผมไปเจอมาทุกที่ครับที่ลาวที่เขมรที่เวียดนามแล้วก็ เนี่ยครับมาเจอที่ย่างกุ้งนะครับ วุฒิศักดิ์คลีนิกเวอร์ชั่นพม่านะครับ นี่ครับวุฒิศักดิ์คลีนิกครับเขาบุกตลาด AEC จริงๆนะครับ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์จากวุฒิศักดิ์คลินิกนะฮะแต่ว่าก็ถ่ายมาให้ดูครับ เดี๋ยวก็จะไปติดต่อเรื่องรถแท็กซี่เข้าเมืองครับ ครับถึงพม่าแล้ว